มันจำเป็นไหมว่าการที่เป็นดาราเนี่ยจะต้องเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัว
มันไม่ใช่เรื่องที่แบบผู้หญิงจะต้องออกมาพูดว่าเออเอออะไรยังไง
นับถือใจในการกล้าที่จะพูดกับนักข่าว สามนาทีรีวิวบันเทิงรู้เรื่อง สวัสดีครับผมอาร์มรีวิวบันเทิง
สวัสดีครับ ชาติรีวิวบันเทิงครับ
และนี่คือสามนาทีรีวิวบันเทิงิเราจะรวบรวมนะครับหยิบเอาประเด็นข่าวบันเทิงที่ฮอตที่สุดในวันนั้นมาพูดคุยและวิเคราะห์ให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันภายในระยะเวลาเพียงแค่สามนาที
สามนาทีรีวิวบันเท ง ครับ สามนาที
และวันนี้นะครับเรื่องราวที่เราจะหยิบมาพูดคุยกันนะครับก็คือเรื่องของความรักความใคร่
อ่า
ของเหล่าดารานั่นเองจ้ะ
เมื่อวานเนี่ยเราพูดกันไปแล้วนะฮะว่าคนคลั่งรักเนี่ยมีใครบ้างปี สองพันยี่สิบเอ็ดวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความรักในอีกรูปแบบหนึ่งดีกว่า
ครับ อ่ะ มีคนที่เปิดตัวเรื่องของความรักไปแล้วมันจำเป็นไหมว่าการที่เป็นดาราเนี่ยจะต้องเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวเรื่องราวของความรักวันนี้อย่ารอช้ามาติดตามข่าวนี้กันเลยพร้อมกันจับเวลาเริ่มต้นวันนี้นะครับที่เราหยิบยกเอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูดก็เพราะมีเคสของคุณหยาดหยาดทิพย์ราชปานเราต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับหลังจากที่คุณหยาดเองได้โพสต์ภาพแฟนหนุ่มนอกวงการเขาขอแต่งงานหลังคบหาดูใจกันมากว่าสองปี
อ่ะฮะ เออ อะ วิ ว รอบนี้เนี่ยถือว่าเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าพอเปิดตัวปุ๊บก็คือแต่งงานเลย
หยาดเองก่อนหน้านี้ถ้าใครได้เคยติดตามการสัมภาษณ์ของเธอนะครับเธอจะบอกอยู่เสมอเลยว่าหยาดไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องของหัวใจเรื่องของผู้ชายเรื่องส่วนตัวสักเท่าไหร่
อือฮึ ด้วยความเป็นผู้หญิงอะถ้าสมมติเราเราพูดในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงนะพี่อาร์มนะ
จริงเหรอตรงไหนตรงไหน
อ่ะถ้าเราพูดในฐานะความเป็นผู้หญิงความเป็นผู้หญิงอาจจะให้ออกมาพูดทั้งหมดทั้งมวลมันก็ไม่ได้ไงความเป็นคุณหยาดเองความเป็นผู้หญิงเองมันไม่ใช่เรื่องที่แบบผู้หญิงจะต้องออกมาพูดว่าเออเอออะไรยังไงมันก็ต้องเป็นฝ่ายชายหรือเปล่าที่เป็นการออกมาพูดไง
อ๋อ แล้วทำไมชาติมาทำงานนี่เล่าเรื่องแฟนตอนเช้าทุกวันเลย
อันนี้เราเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้ผู้หญิงจ๋าไง
โอเค
เราก็ยังมีความเป็นกึ่งๆอยู่
โอเคอย่างคุณวุ้นเส้นวิริฒิภาใช่ไหมวุ้นเส้นก่อนหน้านี้จำได้ไหมคุณเปิดตัวใครเปิดตัวใครคือคบไปไม่รอดสักคนอ่ะ
เออ ล่าสุดก็คือคบกับหนุ่มนอกวงการคนหนึ่งเปิดตัวเรียบร้อยแล้ว
เหมือนทนกระแสไม่ไหวคนลงแบบโอ้โหอวดแฟนกันเยอะแยะมากมายเธอก็เลยลงบ้างในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาควงกันไปดินเนอร์กับแฟนหนุ่มที่ชื่อว่านิกดีกรีไม่ธรรมดาเป็นนักธุรกิจนะครับแล้วก็เรียนจบมาจากเมืองนอกเมืองนาด้วยนะฮะ
อืม ใช่จากลอนดอนนะจ๊ะ
จบมาจาก London School of Economics and Social Science เฮ้ย
การศึกษาดีมาก
แต่เราเหรอ
มาเขาเขาสิเขา
เรานึกว่าเรา
คนคนนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยถูกเปิดเผย
อืม
สักเท่าไหร่
อ่า
เอออันนี้อาจจะเป็นอีกคู่หนึ่งที่คบกันแบบเงียบๆก็ได้เขาอยากจะแบบว่าคบกันแบบสองคนแบบไม่ต้องถูกจับจ้องมาก
อ่า พูดถึงคนที่เปิดไม่เปิด
อืม
จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เราเคยโทรศัพท์คุยกับนางร้ายคนหนึ่งเอ้ยบังเอิญว่ามีข่าวเกี่ยวกับ
เออ เรา
เรื่องของหัวใจก็โทรศัพท์สอบถามกันเธอก็ยืนยันว่าเฮ้ยมันเป็นแค่เพื่อนไม่มีอะไรเลยแล้วก็ขออนุญาตเอาข้อมูลตรงนี้มาออกข่าวทีวีได้ไหมเธอก็โอเคแต่ว่าหนูขอแบบสั้นๆสั้นแบบสั้นมากๆนะสั้นแบบคือไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงๆหลังจากนั้นเธอโทรกลับมาสุดท้ายก็คือบอกว่าหนูขอได้ไหมว่าไม่อยากให้เอาเรื่องนี้ออกข่าวหนูไม่อยากมีข่าวเรื่องของผู้ชายจะมีแต่เรื่องข่าวข่าวของผลงานให้คนได้ชื่นชมไม่อยากมีข่าวเกี่ยวกับผู้ชายลงไปในโซเชียลนับถือใจในการกล้าที่จะพูดกับนักข่าว
อืม อืม
พี่หนูขออย่าออกข่าวนี้แล้วกัน ใจเด็ดเหมือนกันนะสองคือกล้าที่จะตัดสินใจว่าอยากจะให้พื้นที่ในข่าวในชื่อของตัวเองอ่ะมันมีเฉพาะเรื่องของงานสิ่งที่เราจะมาวิเคราะห์กันก็คือมันเปิดกับไม่เปิดเนี่ยมันดีหรือไม่ดีแตกต่างกันยังไง
อือฮึ มองในมุมคนทำข่าวอย่างนักข่าวของเราใช่ไหมเวลาเราไปสัมภาษณ์คนแบบต่างๆนานาคนที่ปิดบ้างเปิดบ้างอะไรเงี้ยถ้าในมุมที่ปิดมันอาจจะสบายใจในการคบกันดีกว่าถ้าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีชื่อเสียงกันมาปิดไปยังไงก็แล้วแต่ยังไงสักวันหนึ่งความลับมันไม่มีในโลกอะแต่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนมีชื่อเสียงแต่อีกคนนึงเนี่ยต้องการความรักที่แบบไปได้เรื่อยๆการไม่ถูกเปิดเผยก็จะได้ลดการจับจ้องมากขึ้น
อ่า ฮะ อ่า อืม คือเรามองว่าการปิดหรือว่าไม่เปิดเผยเรื่องของหัวใจเรื่องของส่วนตัวเนี่ยดีส่วนหนึ่งอย่างที่ชาติบอกไปก็คือมีพื้นที่ส่วนตัวในการใช้ชีวิตของตัวเองแต่มันจะจำกัดในด้านของการทำงานในวงการบันเทิงส่วนหนึ่งเหมือนกันอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าคุณอาจจะไม่ได้งานอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นงานคู่อย่างเคสของนักแสดงสายวายต่างๆเนี่ย
อืม อืม อืมอืม อืมอืม
อันนี้คือเขามีระเบียบเจาะจงลงมาเลยว่าคุณห้ามเปิดเผยเรื่องราวของความรัก
เออ
ไม่ว่าคุณจะคบกับผู้ชายหรือคบกับผู้หญิงก็แล้วแต่
เพราะเมื่อไหร่ที่แบบว่าเขาจับจิ้นกันไปแล้วอะมันจะมีความจิ้นอะความฟินอะเมื่อไหร่ที่ถูกเปิดเผยไปอะมันค่อนข้างที่ทำงานลำบากใช่
อ่า อืม ส่วนคนที่เขาเปิดเผยเรื่องของความรักอย่างเห็นชัดๆก็มีณเดชน์ยาย่ามีเวียเบลล่ามีหมากปรินมีคิมเบอร์รี่โหงานคู่เข้าเยอะมาก
อืม อีเวนต์ปัง
แต่มันก็มีข้อเสียเวลาเขาจะแยกกันไปไปมีผลงานร่วมกับคนอื่นก็จะมีกลุ่มแฟนคลับที่เป็นจิ้นแบบคู่ไปแล้ว
ๆอ่า เออเออจริง
รักแบบคู่ไปแล้วพอจะไปร่วมงานกับคนอื่นมันก็จะมีกระแสปัญหานิดๆหน่อยๆว่าไม่อยากให้ไปคู่กับคนนั้นไม่อยากให้ไปคู่กับคนนี้มันก็เป็นความแตกต่างของการเปิดหรือไม่เปิดแต่สุดท้ายแล้วเชื่อเถอะว่าการเป็นดาราการเป็นศิลปินอยู่ในวงการบันเทิงมีแสงไฟแสงแฟลชส่องคุณตลอดเวลาดังนั้นคุณปิดไม่มิดหรอก
อืม การจะเปิดหรือจะปิดอ่ะมันอยู่ที่การใช้ชีวิตมากกว่าในการ balance ชีวิตในการวางสมดุลของการใช้ชีวิตคู่ว่าแต่ละคู่เนี่ยมีแบบรูปแบบการใช้ชีวิตยังไงบางคนเปิดเผยอาจจะสบายตัวมากกว่านะแต่บางคนอยู่กันแบบเงียบๆคบกันแบบเงียบๆก็อาจจะสบายตัวกับเขามากกว่าเช่นกัน
อืม อ่า ครับ และทั้งหมดคือเรื่องราวที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้เราจะทิ้งท้ายรายการกันไปด้วยข้อคิดจากข่าวนี้กับน้องแพมจิรีวิวบันเทิงครับ
รีวิวข้อคิดจากข่าว สาม นาทีวันนี้ ดาราหมายถึงดวงดาว ดวงดาวมีแสงสว่างสดใส แม้แอบรักอยู่ในที่มืดฉันใด ย่อมมีแสงส่องให้เปล่งประกาย วู้ฮู้
โอ้โหมาครั้งแรกมาครั้งแรกก็เล่นใหญ่เลย
โอ้โห เล่นใหญ่ไฟกระพริบมาก
เออฝากน้องแพมจินะฮะรีวิวบันเทิงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเดี๋ยวเธอจะมีข้อคิดคำคมจากข่าวต่างๆที่เราหยิบขึ้นมาพูด
อือหือ
มาให้ได้ติดตามทิ้งท้ายรายการกันทุกเทปด้วยนะฮะและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราหยิบนำมาพูดคุยกันในวันนี้และนี่คือสามนาทีรีวิวบันเทิง
สามนาทีรีวิวบันเทิง
สามนาทีรีวิวบันเทิงรู้เรื่อง